So when you have your best players, that means you're going to be playing in the opposition.
สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่อยากแพร่มฟุตบอลนำเสนอข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมบทวิเคราะห์ข่าวสารที่สดใหม่ก่อนใคร แม้จะเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติ แต่ดูเหมือนว่าความวุ่นวายที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะไม่เคยหยุดพักครับ ล่าสุดมีประเด็นดราม่าโซเชียลมีเดียของดาวรุ่งคนสำคัญ สถานการณ์ของผู้เล่นที่ถูกปล่อยยืมตัว และเบื้องหลังความล้มเหลวในตลาดซื้อขายที่เพิ่งถูกเปิดโปง วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกประเด็นร้อนเหล่านี้กันครับ ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้คือเรื่องราวของ Kobbie Mainoo ครับ หลังจากที่เขาต้องผิดหวังจากการถูกสโมสรปฏิเสธคำขอย้ายทีมแบบยืมตัวในวันสุดท้ายของตลาด ล่าสุดเขาได้จุดประกายดราม่าขึ้นมาอีกครั้ง โดยการโพสต์ภาพจากหนังเรื่อง Whiplash ลงในอินสตาแกรมสื่ออย่าง The Mirror ชี้ว่าหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับดาวรุ่งที่ไม่สามารถทำให้ผู้ฝึกสอนของเขาพอใจได้เลย ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการส่งข้อความบางอย่างถึงรูเบน อโมริมโดยตรง แม้ไมนูจะรีบลบโพสต์นั้นทิ้งไป แต่ภาพดังกล่าวได้กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์แล้วครับสำหรับอยากแพร่มฟุตบอลนะครับ ไม่ว่านี่จะเป็นข้อความที่ตั้งใจ หรือแค่ความบังเอิญที่โชคร้าย เหตุการณ์นี้ก็ได้สาดน้ำมันใส่เข้ากองไฟในสถานการณ์ที่ตึงเครียดอยู่แล้วครับ มันสร้างภาพความขัดแย้งระหว่างผู้จัดการทีมกับดาวรุ่งคนสำคัญของทีมออกสู่สาธารณะ และด้วยประวัติของอโมริมที่มีความอดทนเป็นศูนย์ ต่อการตั้งคำถามถึงแนวทางการทำทีมของเขาก็คล้ายๆกับกรณีของกานาโช เรื่องนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่ออนาคตของเมนูในระยะยาวได้เลยครับ ต่อมาเรามาดูสถานการณ์ของผู้เล่นที่ถูกปล่อยยืมตัวกันไปบ้างนะครับ โดยเฉพาะในรายของมาร์คัส แรชฟอร์ดที่ดูเหมือนว่าการย้ายไปบาร์เซโลนาของเขาจะเริ่มต้นได้ไม่สวยงามนัก ก็ต้องมาย้อนกันก่อนนะว่าแรชฟอร์ดคือหนึ่งในผู้เล่น bomb squad ที่สโมสรต้องการปล่อยตัวออกไปในซัมเมอร์นี้ หลังจากที่เส้นทางอาชีพของเขาพลิกผันอย่างรุนแรงใน 18 เดือน จากดาวซัลโวสูงสุดของทีมในยุคของเอริกเทนฮากกลายมาเป็นผู้เล่นที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบน อโมริม จนต้องย้ายไปเล่นให้กับแอสตันวิลล่าแบบยืมตัวเมื่อเดือนมกราคม และในช่วงซัมเมอร์บาร์เซโลนาได้เข้ามาพร้อมข้อเสนอยืมตัวตลอดทั้งฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดราวๆ 30 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นดีลที่ยูไนเต็ดก็ยินดีนะครับ เพราะจะช่วยให้สโมสรประหยัดค่าเหนื่อยของเขาได้ถึงปีละ 12 ล้านปอนด์แต่ล่าสุดสถานการณ์ในสเปนเริ่มน่าเป็นห่วงครับแรชฟอร์ดได้ลงเล่นไปแล้ว 3 นัดในลาลิก้า แต่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่นัดเดียวภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟิกส์และฟอร์มการเล่นของเขาก็ยังไม่เป็นที่น่าประทับใจนัก และยิ่งกว่านั้นคือเหตุการณ์หลังเกมล่าสุดที่บาร์เซโลนาทำได้แค่เสมอกับราโยบาเยกาโน มีรายงานว่าฮันซี่ฟิกโกรธจัดกับฟอร์มการเล่น และมาตรฐานที่ตกลงไปของทีมจนถึงขั้นปิดประตู เคลียร์ปัญหากับผู้เล่นทั้งหมดในห้องแต่งตัวรวมถึงแรชฟอร์ดด้วย เมื่อพูดคุยกันอย่างจริงจังซึ่งเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นไม่ค่อยบ่อยนักในฟุตบอลระดับสูง และแสดงให้เห็นถึงความกดดันมหาศาลที่นั่น จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้สื่อในสเปนรายงานว่าบอร์ดบริหารของบาร์ซ่ากำลังพิจารณาที่จะยกเลิกสัญญายืมตัวของมาร์คัส แรชฟอร์ดในเดือนมกราคมนี้เลย ซึ่งในสัญญาก็มีเงื่อนไขที่สามารถทำได้ แต่บาร์ซ่าจะต้องยอมจ่ายค่ายกเลิกสัญญาเป็นเงิน 4.3 ล้านปอนด์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับเรื่องนี้นะครับสถานการณ์ของแรชฟอร์ดกำลังกลายเป็นฝันร้ายสำหรับทุกฝ่ายครับสำหรับตัวแรชฟอร์ดเองนี่คือการเดิมพันครั้งสำคัญในอาชีพที่กำลังเริ่มต้นได้ไม่ดีนะความกดดันมหาศาลที่บาร์เซโลนาการต้องการพิสูจน์ตัวเองกับโค้ชที่ขึ้นชื่อเรื่องวินัยอย่างฮันซี่ฟลิกอาจจะเป็นความท้าทายที่หนักหน่วงเกินไปส่วนในมุมมองของยูไนเต็ดซึ่งมีสัญญากับแรชฟอร์ดถึงปี 2028 หากบาร์ซ่าส่งตัวเขากลับมาในเดือนมกราคมจริงมันก็จะสร้างปัญหาทางการเงินครั้งใหญ่สโมสรต้องกลับมารับผิดชอบค่าเหนื่อยปีละ 12 ล้านปอนด์ของผู้เล่นที่มีอยู่ในแผนซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการเสริมทัพในตลาดหน้าหนาวอย่างแน่นอนครับต่อมาคือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับในวันที่ปิดตลาดการซื้อขายนะครับคือเบื้องหลังการล้มเหลวในการเสริมแดนกลางครับฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาเปิดเผยความลับว่าในช่วง 48 ชั่วโมงสุดท้ายของตลาดซื้อขายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พยายามเซ็นสัญญากับคอเนอร์ กัลลาเกอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอยืมตัวกองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้ไปยังแอตเลติโกมาดริดแต่คำตอบที่ได้กลับมานั้นชัดเจนว่าไม่มีทางซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าสโมสรล้มเหลวในการหามิดฟิลด์พลังงานสูงที่อโมริมต้องการและต้องเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ด้วยแดนกลางที่มีปัญหาเดิมๆต่อไปเรื่องนี้นะครับจากการเปิดเผยของโรมาโน่ฟังดูแล้วน่าผิดหวังอย่างยิ่งสำหรับแฟนบอลครับมันแสดงให้เห็นว่าการแก้ปัญหาจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของทีมเป็นเพียงความคิดที่เกิดขึ้นในนาทีสุดท้ายไม่ใช่แผนการที่วางไว้อย่างรอบคอบการยื่นข้อเสนอยืมตัวยังบ่งบอกถึงความไม่เด็ดขาดและไม่พร้อมที่จะลงทุนอย่างจริงจังซึ่งทำให้แฟนบอลตั้งคำถามกับสโมสรในการเสริมทัพได้และประเด็นสุดท้ายคือแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นจากการใช้งานเบนยามิน เชสโก้ครับ จิมมี่ ฟลอยด์ ฮัสเซแบงค์อดีตกองหน้าของลีดส์ยูไนเต็ดได้ออกมาตั้งคำถามถึงอโมริมผ่านสกายสปอร์ตว่าทำไมคุณถึงใช้เงิน 74 ล้านปอนด์กับผู้เล่นที่คุณไม่เชื่อว่าเขาพร้อมฮัสเซแบงค์แสดงความผิดหวังกับเกมที่เจอกับกิมสบีโดยชี้ว่าอโมริมควรจะจัดทีมชุดที่แข็งแกร่งที่สุดลงไปเพื่อคว้าชัยชนะสร้างโมเมนตัมและสิ่งสำคัญที่สุดคือช่วยให้เชสโก้ทำประตูเพื่อสร้างความมั่นใจให้ได้แม้ว่าสภาพร่างกายของเขาจะยังไม่เต็มร้อยก็ตามฮัสเซเบงย้ำว่าถึงเวลาแล้วที่เชสโก้ต้องได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกอย่างต่อเนื่องหลังเบรกทีมชาติคำวิจารณ์ของฮัสเซแบงค์สะท้อนถึงความรู้สึกของแฟนบอลและสื่อส่วนใหญ่ครับข้ออ้างเรื่องการปกป้องเชสโก้เริ่มจะฟังไม่ขึ้นแล้วในสถานการณ์ที่ทีมต้องการประตูอย่างยิ่งความกดดันทั้งหมดกำลังพุ่งไปที่อโมริมว่าเขาต้องกล้าที่จะส่งกองหน้าค่าตัวแพงที่สุดของเขาลงสนามเพื่อเป็นตัวตัดสินเกมได้แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับส่วนตัวผมก็อย่าลืมนะครับว่าเชสโก้เพิ่งย้ายมาเขายังไม่ชินกับเรื่องสภาพอากาศรวมไปถึงเกมกับกิมสบีทาวน์ตัวเขาเองก็ยังเป็นตะคริวอีกด้วยนะครับแต่ถึงอย่างนั้นตัวผมเองก็ยังหวังว่าหลังพักเบรกทีมชาติเชสโก้น่าจะได้กลับมาลงเป็นตัวจริงได้แล้วนะครับ และนี่คือทั้งหมดของการรายงานข่าวที่สดใหม่พร้อมเจาะลึกจากเราในวันนี้ครับหากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวที่รวดเร็วและตรงไปตรงมาแบบนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก่อนจะจากกันไปวันนี้ผมอยากโยนคำถามให้ทุกคนร่วมวิเคราะห์กันในคอมเมนต์จากปัญหาที่ยังไม่จบสิ้นเหล่านี้ทุกคนคิดว่าเรื่องไหนน่าเป็นห่วงที่สุดสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเบรกทีมชาตินี้ครับคอมเมนต์มุมมองของทุกคนกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ